ฝ่าด่านสะใภ้จีนหมื่นล้าน แม้มีเชื้อสายที่คาดไม่ถึงคฤหาสน์100 ล้าน แต้ว ณฐพรรวยไม่แพ้ไฮโซณัย แม้ว่าที่สามีรักซุ่มซื้อที่ดินให้ณฐพรเตมีรักษ์เป็นนักแสดงชาวไทย สังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3มีผลงานสร้างชื่อจากบทบาทเจ้าหญิงสร้อยฟ้า จากละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายรัชชานนท์และบทบาทคำแก้วเจ้าแม่นาคี จากละครนาคีในปี 2560 ณฐพรได้รับการยกให้เป็นนางเอกในดวงใจ และเจ้าแม่นาคีในละครนาคีที่ได้สร้างปรากฏการณ์โด่งดังไปทั่วประเทศ อีกทั้งยังเป็นละครที่เรตติ้งสูงถึง 17.29 โดยหนังสือพิมพ์ได้สำรวจความคิดเห็นศิลปินดาราทั่วฟ้าเมืองไทย แล้วยังมีละครเรื่องรักนคราที่สวมบทบาทสาวเหนือ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์ว่านางเอกสาวคนนี้ฝีมือยอดเยี่ยม ณฐพรเป็นบุตรคนที่2จากทั้งหมด2คนของพลอากาศตรีณรงค์เตมีรักษ์และนางรวงทองเตมีรักษ์ครอบครัวฝั่งบิดามีเชื้อสายมอญเรียกว่าช่วงนี้กำลังขาขึ้นสุดๆทั้ง Lucky in Game และ Lucky in Love เลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพรที่ตอนนี้เรื่องหัวใจกำลังผลิบานสุดๆและมักจะมีโมเมนต์หวานๆกับแฟนหนุ่มไฮโซสุดหล่อนายประนัยพรประภาออกมาให้แฟนๆได้เห็นอยู่บ่อยครั้งซึ่งทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคู่นี้น่ารักมากอยากให้ลงเอยกันเร็วๆและล่าสุดในช่วงวันตรุษจีนที่ผ่านมาแต้วก็ได้แต่งชุดกี่เพ้าไปร่วมรับประทานอาหารกับครอบครัวของแฟนหนุ่มซึ่งไฮโซณัยก็ได้เผยภาพครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอีกทั้งคุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงพี่สาวพี่ชายและน้องชายรวมไปถึงแต้วอีกด้วยเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากทีเดียวล่าสุดแต้วก็ได้เผยภาพตัวเองกับไฮโซณัยที่ในมือถือซองอั่งเปาหนาเป็นปึกพร้อมเขียนแคปชั่นว่าอั่งเปาของเฮียหรือจะสู้แต๊ะเอี๊ยะของทางเราด้านแฟนๆที่ติดตามก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากพร้อมกับชื่นชมในความน่ารักของคู่นี้กับนายเดทแรกแฮปปี้ค่ะกินข้าวอาหารอร่อยหัวเราะทุกอย่างก็ดีค่ะคือแต้วจะเป็นคนค่อนข้างแมนมากเลยกับครอบครัวเองกับญาติพี่น้องแล้วเรารู้สึกว่าเราจัดการได้โน่นนี่นั่นไม่ค่อยอ่อนแอแต่กับเขามันทำให้เราดูตัวเล็กๆลงมาหัวเราะคือความจริงจังบางอย่าง relationship ที่ทำให้เรารู้สึกโอเคยอมก็ได้เรื่องที่ไม่เคยบอกใครแม้แต่นายอย่างที่บอกเราแฮปปี้ทุกคนก็คงดูออกเด็กอมมือก็ดูออกหัวเราะมันแฮปปี้จนเรารู้สึกว่าอยากเก็บความรู้สึกนี้ไว้